ว่า
โอ้ยถือ
เออ
โอ้แบงสั้นบ่
จนนับหลง
ครับ
แต่ว่าบ่ได้ออกช่องเนาะหลวงพี่เนาะ
แม่นครับผมบ่ได้อั่น
อักซื้อผู้เดียวบ่หลวงพี่
<chuckles> ปล่อยให้เขาเจ้า
บ่
ญาติโยมเพิ่นถือนำเรื่อยมันบ่หลวงพี่
ครับ
ครับต้องเบี้ยอยู่
โอ้ก็ยังไข่เนาะ
ก็ได้ ค่าน้ำมันนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่า จุดขอเพิ่นว่าเช้านี่ ได้ แนวทาง
ครับ
มีตัวใดแน่บ่พี่น้องเพิ่นฟังแน่หลวงพี่
ตำลาว 023นี่บ่งามดอก <chuckles>
เลขบ่งามแต่ออกกันบ่ครับ
อือ
023
023นะครับ ตำลาว
023เป็นเลข จุดธูปขอภูมิ
จุดขอธูปวันพระ ครับ
วัดว่าราม
เที่ยวลาว
เลี้ยงเขานี่จนนับหลงติครับหลวงพี่
นับหลงอือ
พอแห้งๆหลวงพี่จนนับหลงสิครับ
จนนับหลงแล้ว
บอกให้โยมเพิ่นได้ยินนะเพิ่นฟังอยู่ พูดถึงแนวทางเพื่อนบ้านให้จนนับหลงเด้อพี่น้อง
ก็พุ่นแหล้ว ไปอยู่กุดพุ่นแล้วมันเข้าคักเข้าแน่ แล้วย้ายมานี่
ตะกี้อยู่กุดพุ่นมันเข้าดูพอรำคาญบ่หลวงพี่
เออ
จนได้ย้ายกุฏิ
ครับ
จนได้ย้ายหนีบ่
<chuckles> นอน
จุดแต่ว่าจุดนี่เข้าโลดบ่หลวงพี่
ครับ
มือต่อมือบ่ครับ
เยอะ
มือต่อมือลางเที่ยเพิ่นก็มาบอก
อ้าวเป็นซั่นบ่
เพิ่นก็บอกเป็นตัว
บาดบอกเป็นตัวก็มี
จนได้ย้ายกุดหนีบ่นี่แหม
เพิ่นเลยไปเฮ็ดกุฏิใหม่ให้เพิ่นก็เลยนิมนต์มาอยู่ให้มาอยู่กุฏิให้เพิ่น
โอ
ก็เลยมาอยู่
อ๋อ
้
เท่าซุมื้อนี้ล่ะ
ครับ
ก็จะได้หนีแมันบ่
ครับ
แต่กี้อยู่กุฏสร้างบัดนี้เนาะ
กุฏิสร้าง
โอ้กุดในป่าพุ่นบ่
พุดสร้าง
กุฏิสร้างพู้นล่ะ
ปาด
ก็ได้นำเลานั่นล่ะเที่ยหนึ่งสร้าง <chuckles>
โอ้
ทางเสียสร้างก็บ่มาบอก
นี่ล่ะ <chuckles>
29หรือ 92หรือ
เด้
เออ
จำได้เลย
ไปเพื่อนบ้านบ่
92 เออ
มีแต่เพื่อนบ้านอย่างเดียวแม่นบ่
แม่น
โอ้
มันก็ออกตรงๆเด้อช่วงหนึ่งอยู่กุฏิสร้างอยู่กุฏิพู้น92ตั่ว
ครับ
ตรงแคักตรงคัก
ตรงเป๊ะเลย92
ตรงเป๊ะ สำหรับเพื่อนบ้านนี้
<chuckles>
เพื่อนบ้านนี้ แน่นอนแม่นบ่ครับหลวงพี่มั่นใจ
มั่นใจอยู่
ได้
แต่ว่าเลขบ่ทันได้ฝันดอกเลขรัฐบาลบ่ทันฝัน
มื้อนี้เอาเพื่อนบ้านไปก่อน
เพื่อนบ้าน
ให้เพื่อนบ้าน
ข้ามโขงเที่ยวลาวมื้อนี้ เป็นเลขจุดธูป
ธูปขอวันพระ
ขอวันพระ มื้อเช้านี้บ่ครับหลวงพี่
แม่นครับ
ตอนทำวัดเช้ามื้อเช้านี้บ่
023
023
023
เออบ่
เลข
คัน
งามเนาะ
ธูปค่ะ
<chuckles> 023จะบ่งามมันออก
บ่งามแต่ว่ามันออกบ่ครับ
เลขธูปวันพระ
วันพระ
ขอแนวทางตำลาว
023โอ้แขนโจโก้เด้อนี่
023
อือ
เข้าจนนับหลงติครับหลวงพี่
รับหลวงพู้นแหล้ว
มักตั้งแต่ว่านั่นอยู่กุดพุ่นถือจนรำคาญนี่แหละบัดนี้แหม
<chuckles>
หลวงพี่เพิ่นว่าคันเป็นโยมเข้าผ้าเจ็ดสีมาผูกแล้วว่าซั่น
อืม
อันนี้เพิ่นเป็นพระว่าซั่น
เลยได้สีเดียว
เออทีเดียว
ได้สีเดียวได้แต่สีเหลืองว่าซั่น
อืม
ป๊าดโธ่
สีอื่นก็บ่ได้แล้ว
02 03 แล้วก็ 23
มักตัวใดหลวงพี่
20กับ30นั่นล่ะ02 03นั่นล่ะ เลขสามตัว
เน้นหนักไปที่0
โอ้เลขงามอยู่พี่น้อง
02 03
023 02 03 23
เพื่อนบ้านมันมักมาจั่งซี้ล่ะ
เอาให้หลวงพี่ โอ้
พันคูณพันตัวใดครับหลวงพี่
นี่ละ02 03นี่ละ
จัดหนักๆได้บ่ครับผม ถือจะนับลงบ่เนี่ยแม่
เออ
แล้ว เอาไปอยู่ไสมานี่หึ
ให้ว่า
ไม่ออกคำว่าเพิ่นถือซุงวด ตำลาว
เออ
คันเพื่อนบ้านนี่สิเป็นเลขจุดธูปบ่หลวงพี่
แม่น
อ๋อมีแต่จุดธูปขอบ่จ้า ป๊าด
ครั้งเที่ยก็ ครั้งเที่ยก็เพิ่นก็มา
คือแม่นแท้
มีตกกันบ่ครับหลวงพี่มีตกกันบ่
บอก
ถ้ากัน เก่าหลวงพี่มักกันบ่หรือบ่เอาเลยเอาตรงๆเอา
บ่มีตัวเพี้ยน
บ่มีดอก
บ่มีตัวเครียดตัวหยังมันบ่
ตรงตรง
ตัวตรงๆ
ตัวใดหลวงพี่ตรงตรง
02กับ03
02กับ03
สามตัวดิจ้า
สามตัวก็023
023
วันนี้รวยบ่เหมือน
แบบนี้รวย
วันนี้รวย
วันนี้รวยเด้อ FC
ข้ามโขงเที่ยวลาวหลวงพี่นิโรธ
เที่ยวลาวหลวงพี่นิรุตจ้า
ชุดนี้เอาไปรวยเนาะหลวงพี่เนาะ
ข้ามโขงเที่ยวลาว
เอาไปรวย
ไปรวยก่อน
ตัวเน้นๆตัวใดครับอาจารย์
ตัวเด่นๆก็02 03
02 03
เลขสาม
แก่นคักปั่นมันหมด
เลขสามตัวก็023แล้ว
ครับ
แต่จุดธูปขอนี่แม่นมาแล้วจังหวัดบ่หลวงพี่
ไปไสก่อนหลวง
ไปเที่ยวลาวมัน ตัวนับบ่หลงเกิดตัวนับหลงพุ่นละ
ป๊าด
นับจำบ่ได้
จำบ่ได้
ป๊า
เฮาไปอยู่ไสมา
ด ปาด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 จนจำบ่ได้
ได้แต่ FC ล่ะเพิ่น
ครับ
FC เพิ่นส่งมาให้เรื่อยอยู่
FC กันเพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งประจำ
ลาว
เพิ่นเบิ่งประจำเนาะเพิ่นตามอาจารย์
ตามประจำติ
ลาว
ประจำ
เพิ่นโทรหาได้ตัวใดหลวงพี่มื้อนี้ว่าจั่งซี้บ่
แล้วก็ส่งก็ไปส่งให้เพิ่น
ครับ
คือเพิ่นก็โอนมาให้
ค่าน้ำมูกน้ำมันพอได้ใส่รถไปบิณฑบาตเนาะหลวงพี่
ค่าน้ำมันน้ำมัน แม่นครับ
เอ้าลืมตัวหลวงพี่เบอร์โทรหลวงพี่
อืม
เอาว่าเลยหลวงพี่
098
098
604
604
45
45
26
26
ทวนหลวงพี่
ท่านขอโทษครับ
ทวน
ทวนเบอร์โทร
ครับ
ครับ
0986044526
นี่คือ
อันนี้คือเบอร์โทรหลวง
เบอร์โทรหลวงพี่
หลวงพี่นิรุต
พี่นะครับ
เบอร์โทร บ่แม่นแจกเบอร์
โอ้ย
เนาะ
มีเวลาบ่ให้โทรบ่หลวงพี่
นิมนต์จับจักบาทนะ
อืม มีอยู่
เหย้าสูงๆ
แต่ว่า แต่โทรมาตอนกลางคืน
อืม
โอ้บ่ให้โทรยามมื้อคืน
เออ
ศูนย์ศูนย์หยังก่อนหลวงพี่
098
ตำลาวหลวง
604
พี่นิรุต
แนวทางตำลาวหลวงพี่นิรุตจ้า
4526
ครับ
ประมาณ
แนวทางหลวงพี่นิรุต2 กุมภาพันธ์69จากน้องเม็ดเดียว
แดงก็รอด
แข็งแข็งจ้า
0986044526
ข้ามโค้งมือนี้มีแต่ใดนะครับหลวงพี่
เลขสามตัวก็023แยกออกมาก็02 03 23
โตเน้นครับ
มั่นใจว่าหลวงพี่ต้องมั่นใจบ่
หลวงพี่นิรุต
มั่นใจอยู่
มั่นใจอยู่ตัวเน้นตัวใดครับ
02กับ03
เป็นตัวเลขได้มาจั่งใดจ้า
โอ้จุดธูปขอเพิ่นมื้อเช้านี่ล่ะวันพระ
อืม
จุดธูปขอวันพระ
แม่นครับ
ครับ
จุดขอแบบนี้นี่ เข้ามาตลอดติบ่ค่ะ
แม่นครับเข้ามาตลอด
จักงวดแล้วหลวงพี่
ลูกขอพุ่ม
โอ้จนรับหลวงพู้นแหล้ว <chuckles> ถูกจน
สา
ขอ
นับหลง
รับหลวง
บุ
ถือกินนับลง
้ยถือจนนับหลง
ข้ามโค้งนี่บ่ค่ะ
แม่น
อืม ข้ามโขงเที่ยวลาวเด้อพี่น้อง
ตามลาวหลวงพี่นิรุตจ้า
ถือจนนับหลง สามตัวมีตัวใดก่อนครับหลวงพี่
023
023
มานั่งถือให้
ตัดออกมามีตัวใดนะครับ
02 03กับ23
ตัวเน้นตัวนักตัวมักตัวชอบตัว
02กับ03เลขสามตัวก็023
ตามโค้งเที่ยวล่าวันที่2เนาะหลวงพี่
พันคูณพันตัวใดหลวงพี่
ครับ พันกับสามตัวนั่นละ023นั่นละ
ได้ 023เด้อพี่
อืม
023เม็ดเดียว
น้อง
แค่นแค่น
2 3เลขต่ำๆเนาะ
ตำลาวหลวงพี่นิรุตจ้า2 กุมภาพันธ์ 69จ้ะพี่น้อง
ตำเล่าว
มาจัดไป
ถือกันนับลงเนี่ยผมมักหม่องนี่แหละตอนนับลงนี่แหละ
รู้หมดแล้ว
ว่าถือดู
ตัวมักตัวสอบตัววงกลมแล้ว
เก็บดู
ครับ
ท่านผู้ชม
นะไม่ใช่นี่
เออ
ถือกยุคอดพุ่นเนี่ยเกินรำคาญที่บ่ครับหลวงพี่ตั้งแต่สมัย
ขอบคุณลาแต่
จำวัดอยู่กุฏทางใน
จำว่าตั้งได้
ก็ย้ายออกมาพี่ก็ยังมาถือก
จนได้ง่าย
ยากว่าพี่
ง่ายออกมาพี่ก็ถือคือเก่าอั่นบ่หลวงพี่
มันก็นำหมดแล้ว ยามมาพี่ก็ถือคือเก่า
โอ้เฮ็ดจังได๋ก็ถือกวันที่2ให้เพิ่นตัวใดก็ครับหลวงพี่
023ตัดออกมาก็02 03 23
หนักๆแน่นๆตัวใดครับหลวงพี่
ตัวนักตัวนั้นก็เลขสามตัวแล้ว023
อันนี้คือขอน้ำพุ่ม
แล้วก็สองตัวก็
หลวงพี่เพิ่นขอน้ำพุ่ม
02กับ03
มั่นใจ
เต็มร้อย